สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศเบื้องหลังทริปถ่ายภาพ The WOS on Tour ที่ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเลียบนที เอ้ย เลียบนาที และที่โรงโอ่งเรืองศิลป์จังหวัดราชบุรี ซึ่งในทริปนี้ เราได้สองนางแบบสาวสวย ทิ้งกับเบลมาเป็นแบบให้โดยไม่คิดค่าตัว ดังนั้นการเตรียมงานของทีมงานในวันนี้จึงเต็มไปด้วยความขมักเขม้น เริ่มตั้งแต่ แทะเม็ดก๋วยจี แทะเล็บ เย่ เล่นคอมพิวเตอร์ และ หลับอย่างสบาย อารมณ์ โอ้ย ไม่มีใครเตรียมคอนเซปต์งานกันเลย และเมื่อน้องถิงถิงเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมงานจึงเริ่มออกเดินทางสู่ตลาดน้ำอัมพวาทันที และคงพูดคุยคอนเซปต์งานกันบนรถตู้อย่างแน่นอน เริ่มที่นางแบบโอเค ช่างภาพสามโอเค ช่างภาพสี่พร้อม เบื้องหลังทีมงานพร้อม ช่างภาพมือหนึ่งและมือสอง หลับอีกตามเคย และเมื่อทีมงานเดินทางมาถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้ว ช่างภาพมือหนึ่งของเราก็บ้าพลังขึ้นมาทันที โดยเริ่มตั้งแต่สั่งให้นางแบบเซ็ตผมให้เข้าที่ เรียกทีมงานให้เตรียมพร้อม ยกรีเฟกแบ่งปันให้น้องๆได้ถ่ายกัน alert มากๆ ทีมงานของเราก็เริ่มถ่ายภาพนางแบบกันอย่างเต็มที่ ช่างภาพมือสี่ มือสอง และภาพวิดีโอ ซึ่งเมื่อเช็คภาพที่ได้มานั้น อ่า โอ้ อือ โอ้ตายตาย มีแต่รูปทีมงาน
Oh no!
แล้วนางแบบของเราล่ะไปไหน
อ่าขายถั่ว นี่ถ่ายด้วยนะว่าตกกระป๋องแล้ว
การถ่ายทำทริปในครั้งนี้ เราได้มีการเลี้ยงดูนางแบบและทีมงานอย่างเต็มที่ เรียกว่าไม่ได้ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียว ซึ่งอาหารในทริปนั้นก็มี น้ำเขียว กาแฟ เออซื้อเองด้วย น้ำเปล่า เป๊ปซี่ น้ำเปล่าอีก ชาดำเย็น ช่างเป็นทริปที่สะดวกสบายเจงเจง
Oh no!